คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมค่ะ Toyota Camry ทั้งตัวน้ำมันแล้วก็ตัว สอง ระบบค่ะกับ Toyota Camry Hybrid แล้วก็ Hybrid Premium นะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Camry นะคะ สไตล์ผู้บริหารนะคะ ออปชั่นครบนะคะ ในเรื่องความปลอดภัยจัดให้เต็มที่เลย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะคะ สามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ พาทัวร์รถมือสองคลิปนี้จะพามาทัวร์แคมรี่กัน ใครที่มองหาแคมรี่โฉมหน้าใหม่อยู่นะคะ ก็คลิปนี้ห้ามพลาดเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้ำหนึ่งด้วย คุณจะได้ไม่พลาดรถแคมรี่สวยๆ ที่น้ำหนึ่งจะนำมาแนะนำให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ จะพามาทัวร์แคมรี่กันนะคะ นี่จะพามาดูโฉมหน้าใหม่เลยนะคะ นี่นะคะ มีให้เลือกหลากหลายคัน แล้วก็รถทุกคันการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะพาทัวร์กันนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้จะพามาทัวร์ในส่วนของเอ่อตัวไฮบริดด้วย แล้วก็จะเป็นตัวน้ำมันด้วยนะคะ ใครสนใจคันไหนนะคะ ก็ติดตาม เดี๋ยวในส่วนของคลิปนี้นะคะ จะพาดูในส่วนของโครงสร้างรถด้วยนะคะ เพราะว่าเราเข้าใจเนาะว่ารถมือสองเนี่ยหลายๆท่านอาจจะเป็นกังวลค่ะ แต่ว่าคลิปที่น้ำหนึ่งนะคะ รีวิวทุกๆคันนะคะ รถทุกคันที่นำมาเนี่ยเป็นรถคัดเกรดทุกคัน ไม่มีพลิกคว่ำพี่ขาถ้าเจอหลักฐาน มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีซื้อคืน แล้วก็น้ำหนึ่งแจ้งก่อนว่ารถทุกคันเรามีเล่มทุกคันนะคะ บางคันที่เป็นรถเข้าใหม่นะคะ เล่มอาจจะมาช้า แต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจซื้อสดนะ ถ้าพี่ๆสนใจซื้อสดนะคะ เรามีเล่มให้ทุกคัน แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสถาบันการเงินหรือว่าไฟแนนซ์ไหนมาทวงถามไม่มีแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะพารับชมทีละคันนะคะ มาเริ่มจาก คันนี้ก่อนดีกว่า ตัวนี้จะเป็น Toyota Camry จะเป็นตัว สองจุดศูนย์ Hybrid ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ พี่ขาตัวนี้จะเป็นตัว Hybrid นะ อ่ะเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันก่อน ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ เป็นตัว Hybrid สองจุดห้า ไม่ใช่ สองจุดศูนย์ สองจุดห้า ปี สองพันสิบเก้า อ่ะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ด้วย เครื่อง สองจุดห้า ค่ะ นี่ อ่ะให้ดูด้านหลังด้านข้างนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ อ่ะค่าตัวจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จะผ่อนเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ หมื่นห้า หมื่นห้าสี่ร้อย หมื่นห้าห้าร้อย นะคะ จัดยอดเต็มได้ถ้ามีประวัติเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ เอามาดูไฟหน้านะคะ ตัวตรงนี้นะคะจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ กระจังหน้าดูโฉมหรูหรามากๆเลยนะคะ เป็นรถเก๋งขนาดใหญ่นะคะ เป็นเก๋งขนาดใหญ่ค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเก๋งที่ นั่งสบายเดินทางไกลไม่เมื่อยและออปชั่นครบ ส่วนใหญ่แล้วรถ Camry ค่ะจะเป็นรถที่เราเอามานะจะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน เป็นรถผู้บริหารออปชั่นครบจัดเต็มมากๆนะคะ ก็ที่ใครอยากจะได้รถเกรดระดับสูงขึ้นมาหน่อย Camry ค่ะนะคะ ก็มองดูเป็นตัว Camry ได้เลยนะคะ สันเหลี่ยมคมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรถพร้อมใช้งานและสันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มค่ะ กระจังหน้าด้านหน้านะคะ อย่างที่น้ำหนึ่งพาดูตอนแรกเนาะเนี่ยค่ะ ได้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ กันชนด้านหน้าค่ะ จะได้เป็นสีเทาแล้วก็ไฟตัดหมอกได้เป็นแบบ แอล อี ดี ได้เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้า เซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยอ่ะมาดูในส่วนของแม็กกันบ้างนะคะ ส่วนแม็กค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะ เราจะดูเป็นรถสภาพเดิมเอามานะคะ ก็เป็นรถอ่า เดิมจากโรงงาน อันนี้จะได้เป็นแม็ก ลายเรียบ หก รู ด้านหน้าดิสเบรกนะคะ ก็พร้อมครีบระบายความร้อนค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ตัวนี้ สองจุดห้า เป็นตัวไฮบริดพรีเมียม ตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมนะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะนะ แล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ นี่ ตัวกระจกมองข้างค่ะนะคะ เขาก็จะมีในส่วนของระบบ Blind Spot Monitor นะคะ ก็คือถ้า วิ่งผ่านจุดอับหรือว่ามีรถนะคะ มอเตอร์ไซค์หรือว่ามีรถวิ่งสวน เขาก็จะมีสัญญาณเตือนตรงกระจกมองข้างด้วย แล้วก็กระจกมองข้างค่ะ เวลาเรา ใส่เกียร์ถอยเนาะ เขาก็จะมีการปรับระดับสายตาให้เราด้วยนะคะ นี่ แผงประตูด้านข้างนะคะ ได้เป็นสีดำ ก็เดินตะเข็บได้นะคะ สีน้ำตาลเข้ม กระจกนะคะทั้งสี่บานนะคะ เป็นกระจก All Auto นะคะ เป็น Auto ตรงนี้ก็จะได้เป็นสีเงินนะคะ ด้านข้างได้เป็นสีเงิน กระจกเดิมรอบคันค่ะ ภายในเพิ่มความหรูหรานะคะ ได้ลายไม้แล้วก็กว้างมากๆด้วย ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ทรงสปอร์ต แล้วก็ทั้งสองฝั่งเนี่ย เบาะทั้งสองฝั่งก็ปรับระดับไฟฟ้านะคะ ปรับเป็นปรับไฟฟ้าเนาะ ฝั่งนี้ปรับสี่ระดับ ฝั่งนั้นปรับหกระดับนะคะ แล้วก็มีส่วนตรงนี้ค่ะ ดันหลังแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ มีปุ่มดันหลังแบบไฟฟ้าก็ให้ความสบายนะคะ ในการนั่งรถนะคะ ความนุ่มนวลนะคะ ตรงนี้เพิ่มเข้ามา ตัวนี้จะเป็นไฮบริดค่ะนะคะ ก็จะได้เป็นสองระบบด้วยกันนะคะ ก็เป็นระบบการทำงานแบบเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็แบบมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะคะ ก็ สลับกันนะคะถ้าวิ่งเร็วประมาณหกสิบกิโลนะคะเขาก็จะปรับเป็นเป็นเครื่องยนต์นะแต่ว่าถ้าวิ่งไม่ไม่เกินหกสิบนะคะเขาก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแต่สลับกันนะนะคะในส่วนของแบตนะคะเขาจะตัดกันอ่ะจะตัดกันแล้วก็ในส่วนของไฮบริดเนี่ยเวลาเราสตาร์ทรถเนาะลูกค้าหลายๆท่านลองมาขับดูลองมาสตาร์ทรถบางทีก็เสียงเขาจะเงียบนะคะเสียงเขาจะเงียบแต่พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งเครื่องยนต์จะทำงานก็จะมีเสียงเราอาจจะคุ้นชินกับเครื่องยนต์ทำงานตอนสตาร์ทใช่ไหมคะอ่ะตัวนี้ใครสนใจนะคะน้ำหนึ่งเชื่อว่าคนที่สนใจที่จะดูรถมือสองเนี่ยอาจจะดูข้อมูลมาบ้างแล้วนะคะในส่วนในส่วนของ Camry นะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพามาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถดีกว่านะคะมาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถดีกว่ารถนะคะ เนี่ยค่ะบางทีนะคะตรงนี้นะคะน้ำหนึ่งอ่ะเนี่ยยังแน่นแน่นมากบางทีในส่วนของตรงเนี้ยถ้าใครดูคลิปน้ำหนึ่งอ่ะบางทีน้ำหนึ่งยังไม่ค่อยแกะเพราะว่าบางทีเนี่ยตรงประตูเนี่ยค่ะโดนไม่โดนก็ดูตรงประตูได้เลยเนี่ยค่ะเพราะว่าถ้าโดนมาตรงเนี้ยปุ๊บมันก็ต้องทำอยู่แล้วนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะดูรอยกระดุมรอยเมคอาร์ตตรงนี้นะคะแน่นมากเพราะว่าไม่ค่อยได้แกะนะคะไม่ค่อยได้แบบ ดึงดูอ่ะนี่น้ำหนึ่งดึงให้ดูสีดำนะคะอาจจะเห็นยากนิดนึงเนี่ยค่ะรอยตะเข็บนะคะ นี่รอยเมคอาร์ตนะคะกระดูกงูเนี่ยเรียกได้หลายแบบเนี่ยค่ะเขาก็ยังสวยอยู่เลยนะคะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะพี่ๆขาถ้าใครนำรถ เอ่อที่น้ำหนึ่งรีวิวออกไปนะคะหรือว่าที่เพชรยนต์ถ้าเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะเรายินดีซื้อคืนปี สองพันสิบเก้า นะคะปี สองพันสิบเก้า มีมก.อยู่ครบชัดเจนอ่ะพาดูในส่วนของโครงสร้างรถละกันนะคะ แล้วก็มาดูด้านหลัง นี่ค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะเบาะหนังสีดำก็เพิ่มความหรูหรานะคะเบาะเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่า soft touch ค่ะก็คืออ่าสัมผัสแบบนุ่มนวลนะคะแอร์ก็จะมีแอร์หลังด้วยแล้วก็รุ่นนี้เขาก็จะพิเศษอย่างหนึ่งแอร์เขาจะปรับเป็น dual zone ได้ก็คือได้ถึงสามก็คือซ้ายขวาปกติแล้วนะคะก็คือจะปรับแยกอิสระซ้ายขวาใช่ไหมแต่อันเนี้ยปรับแยกอิสระซ้ายขวานะคะแล้วก็หลัง ฝั่งซ้ายนะคะอยากเย็นปรับเลือกเย็นได้เลยฝั่งขวาปรับร้อนสามารถเลือกร้อนได้เลยด้านหลังก็สามารถปรับได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะก็เป็นอิสระนะคะซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังกระเป๋าใส่เอกสารมีทั้งสองเบาะเลยนะคะมีทั้งสองเบาะนะคะแล้วตรงนี้ก็อ่าปรับแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะคะด้านข้างคันนี้นะคะมีสลูปนะคะมีสลูปมาให้นะคะนี่ค่ะ ก็สามารถเปิดนะคะเปิดหลังคาได้อ่ะกระจกมองหลังนะคะจะเป็นแบบออโต้นะคะเป็นแบบอัตโนมัติแล้วก็มีม่านด้านหลังมีม่านไฟฟ้านะคะตัวนี้นะคะพวงมาลัยนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดู ด้านหลังก่อนละกันนะคะเดี๋ยวพาเดินวนทางนู้น เดี๋ยวพาเดินวนทางนู้น อ่ะ เขาจะไลฟ์สดใช่ไหมคะเขาจะไลฟ์สดอ่ะไม่เป็นไรอ่ะพวงมาลัยนะคะมาดูพวงมาลัยตรงนี้ก่อนก็ได้ พวงมาลัยค่ะก็มีฟังก์ชันนะคะซ้ายขวานะคะแล้วก็มี Cruise Control นะคะก็คือเป็นตัวล็อกความเร็วนะคะแล้วก็ดีอย่างหนึ่งค่ะตัวนี้จะเป็นมีตัวเป็น Cruise Control Adaptive นะคะก็เป็นตัวแบบเครื่องยนต์แปรผันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีตัวจับนะคะเซ็นเซอร์จับรถข้างหน้านะคะเป็นตัว Adaptive ปกติแล้วถ้าเป็น Cruise Control ธรรมดาก็คือจะเป็นตัวล็อกความเร็วปกติแต่ตัวนี้จะมีตัว Adaptive เข้ามานะคะก็คือว่าสามารถเบรก ได้ถ้าเราตั้งตั้งระบบไว้นะเขาจะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ากับรถด้านหน้าถ้าด้านหน้าเบรกนะคะเขาก็จะมีระบบในส่วนของเบรกอัตโนมัติให้ด้วยนะคะก็เป็นตัว โตโยต้านะคะ Safety Sense นะคะเพิ่มเข้ามาลำโพงแบบ เจ บี แอล ค่ะหน้าจอแบบทัชสกรีนเบรกมือไฟฟ้านะคะตัวนี้นะคะก็จะเพิ่มความเขาเรียกอะไรความ safety นะคะความปลอดภัยให้เยอะเลยนะคะในตัว Premium Hybrid แบบนี้นะคะแล้วเขานั่งสบายมากๆนะคะนั่งสบายมากๆนี่ค่ะ สนใจนะคะก็ เข้ามาดูตัวรถได้คันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ประมาณ หมื่นห้าพันห้าร้อย ค่ะพี่ๆขา รับรายได้อยู่ที่เท่าไหร่ สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน คนเดียวได้เลยนะคะถ้าสนใจนะคะนี่อ่าน้ำหนึ่งให้ดูภายในอันนี้คือคันแรกนะคะ นี่ค่ะ ก็ใครที่อยากได้ในเรื่องของไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันเพิ่มเข้ามานะคะในส่วนของประหยัดเนาะใช้เป็นมอเตอร์เป็นสองระบบนะคะที่ใครที่มองหาในส่วนของไฮบริดอยู่นะคะก็เข้ามาดูได้นะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดห้า นะเครื่อง สองจุดห้า อ่ะตรงนี้ก็มี มีเซนเอ่อมี ยู เอส บี นะคะมี ยู เอส บี ด้านหลังตรงนี้ เสียบ ยู เอส บี ได้แผ่นยางรองมีให้ครบเลยนะคะมีแผ่นยางรองให้ครบ สนใจทักเข้ามานะคะสนใจทักเข้ามาอ่ะ เดี๋ยวพาไปดู คันอื่นๆกันบ้างนะคะพาไปดูคันอื่นๆกันบ้าง อ่ะมาดูที่เป็นตัวเบนซินอย่างเดียวกันบ้างดีกว่าตัวนี้จะเป็นตัวเบนซินนะคะแล้วก็ไฟฟ้าส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัวน้ำมันอย่างเดียวนะคะเป็นตัวน้ำมันอย่างเดียวก็โฉมด้านหน้านะคะ ไฟไฟอาจจะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ให้ดูไฟสองฝั่งนะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันค่ะนะคะตัวนี้นะคะเป็นไฟตัดหมอกก็ได้แบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็กระจังหน้าด้านหน้านะคะตัวไฮบริดนะคะจะเป็นโครเมียมใช่ไหมอันนี้จะเป็นสีดำอันนี้จะเป็นสีดำสันเหลี่ยมคมฝากระโปรงนะคะก็ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มค่ะนะในส่วนของลายแม็กก็เหมือนกันค่ะมาดูภายในสักนิดหนึ่งนะคะ อ่ะมาดูภายในสักนิดหนึ่ง นี่ ภายในนะคะ ตัวนี้อ่ะลายไม้อาจจะแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะอ่ะดูข้อมูลรถสักนิดหนึ่ง คันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เมื่อกี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อันนี้ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน พี่ๆขาเครดิตดีอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวได้นะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน อันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยนะคะ ก็มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเบรกมือไฟฟ้านะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ Dual Zone เหมือนกันแยกอิสระซ้ายขวา นี่ค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ จี นะ สองจุดศูนย์ จี นี่ค่ะ อ่ะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเหมือนกัน รถนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนะคะ ตรงนี้เป็นที่วางวางแขนนะคะ เท้าแขนตรงนี้ก็มีที่ใส่แก้ว และตรงนี้สามารถเปิด เปิดทะลุไป เอ่อ ห้องสัมภาระด้านหลังได้นะคะ อ่ะ นี่ มาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ พาดูด้านท้ายตัวแบบเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ นะคะ แล้วก็ อ่า ไฮบริด อ่ะ เปิดตรงไหนล่ะทีนี้ เปิดตรงนี้ <laughs> อันนี้ค่ะ เปิดดูด้านท้ายนะคะ ท้ายกว้างมากๆ แคมรี่นะคะ จะเป็นรถขนาดใหญ่ เขาจะเป็นรถแบบอีกระดับหนึ่งนะคะ ระดับผู้บริ- ผู้บริหาร ระดับขั้นสูงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรถเก๋งใหญ่ แล้วก็ออปชั่นให้มาเยอะคุ้มค่ามากๆ นี่ค่ะ ให้ดูโครงสร้างหลักนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก่อนปล่อยเราก็จะใส่ให้ครบอยู่แล้ว แล้วก็ด้านท้ายตรงนี้ก็จะมี อ่า ตัวล้ออะไหล่นะคะ เป็นยางอะไหล่ เนี่ยค่ะ ด้านหลัง ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยตัดต่อ ตัดแต่งนะคะ แล้วก็ไฟท้าย ไฟท้ายเดิมสวยมากๆค่ะ เป็นไฟท้ายเดิมนะคะ รถมือสองคัดเกรดค่ะ พี่ขาเราคัดเกรดมาให้ทุกคันนะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า อาจจะมีรอยข่วนขนแมวบ้างเล็กๆน้อยๆ เป็นธรรมดาของรถมือสองค่ะพี่ๆขานะ เป็นธรรมดาของรถมือสอง แต่ว่าเราก็สามารถขัดเก็บงานเก็บสีได้ แต่ถ้าชนหนักจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ ชนหนักจมน้ำไม่มีแน่นอน อ่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ น้ำหนึ่งให้ดูในส่วนของตัว Camry Hybrid กันบ้าง Hybrid เนี่ยเขาจะมีตัวนี้สีฟ้าให้เรามองเห็นว่าเขาเป็น Hybrid อ่ะ เปิดดูด้านท้ายกัน นี่ค่ะ ท้ายกว้างนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะมาก ก็เป็นรถอีกระดับหนึ่ง อ่ะให้ดูด้านท้าย อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราก็ใส่ให้ครบค่ะ ยางอะไหล่นะคะ มีให้ครบ แล้วก็ด้านท้ายด้านหลังสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวรอยเมคอัพต่างๆ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเดิม ไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะนะคะ ถ้ามีเรามีการเปลี่ยนเราเก็บงานปรับสภาพให้ค่ะพี่ แต่คันนี้ได้ไฟท้ายเดิม บอกก่อนว่าคันนี้ได้ไฟท้ายเดิม ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ แบบ Light Guiding ด้วย เนี่ยค่ะ ไทโคอิโตะ เดิมแท้จากโรงงาน นี่ สนใจนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูสีขาวนะ รู้สึกว่าสีขาวมีอยู่สองคัน ติดจองไปคันนึง น่าจะเหลืออยู่คันนึง คันนี้นะ คันนี้ก็จะเป็นตัว อ่า นี่ คันนี้ก็ติดจองไปอีกแล้วนะ เป็นตัวไฮบริด สองจุดห้า นะคะ เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมเหมือนกัน คันนี้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เพราะว่าได้สีขาวนะคะ ถ้าเป็นป้ายแดงจะอยู่ที่ประมาณล้านเจ็ดล้านแปดเลยค่ะ พี่ๆขานะ ก็ประหยัดไปเยอะเลยใครที่มองหานะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้ามาเรื่อยๆค่ะนะคะ อันนี้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อันนี้ อันนี้น้ำหนึ่งรู้สึกว่า สีขาวคันนั้นจองแต่เนี้ยน่าจะ ติดจองแล้วน่าจะหลุดจองนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเครดิตลูกค้านะคะ ได้ไปรถได้รถไปอีก segment หนึ่งนะคะ ตัวเนี้ยน่าจะหลุดจอง พี่ขา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สนใจคันนี้ทักมาหาน้ำหนึ่ง คันนี้น่าจะหลุดจอง นะคะ น่าจะหลุดจอง มันมีป้ายติดจองนะคะ แต่น่าจะหลุดจองนะตัวนี้ เป็นตัว Camry Hybrid สองจุดห้า สีขาวค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียม เป็นตัวพรีเมียมด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ ในเรื่องของการมี Toyota Safety นะคะ Safety Sense นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อ่า นี่เป็นตัว Hybrid มาทดลองขับได้ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะคะ สามารถคุยรายละเอียดกันได้ยกหูโทรหาสอบถามได้เลยค่ะนะ ในเรื่องของรายละเอียดเอ่อจะไปได้ไหมเครดิตพี่เป็นอย่างนี้สามารถไปได้ไหมพี่ขาคุยรายละเอียดกับน้ำหนึ่งก่อนนะคะ คุยรายละเอียดด้วยกันก่อนเนี่ยค่ะ สีขาวสวยมากนะคะ สนใจนะเนี่ยเซ็นเซอร์รอบคันค่ะนะคะ แล้วก็เป็นตัว Cruise Control นะคะ Adaptive ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สีขาวนะคะ สนใจยังไงนะคะ ทักมาหาได้ คันนี้หลุดจองปะ อ๋อ อีกคันนึง อ๋อ อีกคันนึงหลุดจอง ตายแล้วนะคะ ก็มันจะมีสีขาวอีกหนึ่งคันนะคะ ที่หลุดจอง คันนี้เขาจองอยู่ จะมีอีกหนึ่งคันค่ะที่หลุดจองค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาดูอีกนะคะ สีดำอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสี อันนี้จะเป็น อ่ะ วางคู่กันเลยนะคะ เป็นตัวไฮบริดเช่นเดียวกันนะคะ เป็นตัวไฮบริดเช่นเดียวกัน ตัวนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตัวนี้น่าจะเป็นตัว Camry Hybrid เฉยๆนะคะ เพราะว่าน่าจะ อันนี้ อันนี้จะเป็นตัว Hybrid Premium นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Hybrid Premium ราคาจะต่างกันนิดนึงค่ะนะคะ ก็ไฮบริดธรรมดาเนี่ย ก็ในเรื่องของเขาอาจจะไม่ได้มีเป็น Cruise Control Adaptive นะคะ แต่ตัวนี้จะมีตัว Cruise Control Adaptive ค่ะ ก็คือตัวเอ่อตัวจับวัตถุด้านหน้ารถก็คือเวลาเบรกเขาก็จะเบรกตามนะคะ ก็จะต่างกันเท่านี้เองนะคะ ราคาก็ต่างกันด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ คันนี้จะเป็นตัว Camry สองจุดห้า Hybrid แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบ อันนี้ไมล์แสนสี่นะคะ ไมล์แสนสี่ นะ แต่ถ้าเป็นคันนี้นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ตัวนี้จะเป็นไฮบริดพรีเมียมปี ยี่สิบ เหมือนกัน ไมล์อยู่ที่ แสนห้านะคะ ไมล์อยู่ที่แสนห้านะคะ อ่ะนี่ สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ ตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดธรรมดานะคะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตัวนี้จะเป็นไฮบริดพรีเมียมนะคะ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ตัวนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะคะ ตัวนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน สนใจยังไงเข้ามาทดลองขับได้นะคะ พี่ๆขาเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวพาไปดู ไฮบริดแบบธรรมดาดีกว่า แตกต่างกันยังไงกับพรีเมียม อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายใน นี่ค่ะ มาดูภายใน นี่ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะคะ เพียงแค่นะคะ ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ ในเรื่องของความแตกต่างใช่ไหมคะ ก็ตรงเนี้ยเขาจะไม่เหมือนกับตัว Camry Hybrid เนาะ แล้วก็ลำโพง เจ บี แอล นะคะ แต่ก็มีถุงลมนิรภัย เจ็ดใบเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่ได้ safe ไม่ได้แบบว่า safe เยอะอะไรขนาดนั้น ความปลอดภัยของ Camry เขาดีอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่ตัวพรีเมียมเขาก็จะเหนือขั้นขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ เบาะต่างๆก็เหมือนกันเลยค่ะพี่ขานะคะ ตัวนี้ก็นี่ค่ะเห็นไหม นะ ก็สามารถนะคะเปิด สลูปหลังคาได้เช่นเดียวกันค่ะนะกระจก อ่า มองหลังนะคะก็เป็นออโต้เช่นเดียวกันนะคะ มี Cruise Control เช่นเดียวกันค่ะ พี่ๆค่ะนะคะ แล้วก็มีตัว Blind Spot Monitor นะคะ ที่เตือนด้านข้างเหมือนกันค่ะนะตัวนี้จะเป็นตัว Hybrid ธรรมดานะคะ ตัว Hybrid ธรรมดานะคะเนี่ยค่ะอ่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวนะคะ Hybrid Premium นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Hybrid Premium อ่ะ มาดูตัว Hybrid Premium ค่ะ ไม่ต่างอะไรกันมากค่ะนะคะ ตรงนี้ก็จะได้ลำโพง เจ บี แอล นะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ Toyota Safety Sense นะคะ ที่ตรวจจับวัตถุหน้ารถเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีเป็น Cruise Control Adaptive นะคะ เป็น Push Start เหมือนกันค่ะนะคะ มีระบบในเรื่องของความปลอดภัยแค่เหนือเหนือชั้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ราคาก็จะสูงกว่านะ ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากได้แบบพรีเมียมสุดๆนะคะ ก็เลือกเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่า เอ๊ะ เป็นตัวพรีมิพรีเมียม แต่ว่าก็ได้ความในเรื่องของความคุ้มค่า แล้วก็ความปลอดภัยอีกระดับหนึ่งก็เป็นตัวไฮบริดธรรมดาก็ได้ค่ะ พี่ๆค่ะ สนใจคันไหนก็เลือกเอาเลยนะคะ และรถทุกคันนะคะ ที่น้ำหนึ่งพามารับชมเนี่ย เราการันตีสภาพเดิมทุกคัน ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็เป็นพวก wireless charge โทรศัพท์นะคะ ก็มีนะคะ ทั้งแบบตัวเบนซินธรรมดาเป็นไฮบริดนะคะเขาก็จะมีตัวชาร์จนะ แล้วก็ตัวไฮบริดเนี่ยเขาจะแตกต่างจากตัวเครื่องยนต์แค่เอ่อเป็น สอง ระบบเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นตัวน้ำมันเบนซินค่ะนะก็เพิ่มความประหยัดเข้ามาค่ะนะคะ แต่ว่าเครื่องยนต์ก็อยู่ที่ สองจุดห้า สนใจรุ่นไหนคันไหนค่ะ ก็สามารถทัก เข้ามาได้เลยหรือว่ามาดูตัวรถได้เลย ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง กรุงเทพค่ะ หรือโทรหาน้ำหนึ่งศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าแปดสี่เก้าหกสาม ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งพามาทัวร์ในส่วนของ Toyota Camry นะคะ เป็นตัวทั้งไฮบริดนะคะ แล้วก็เป็นตัวน้ำมัน แล้วก็เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะว่าเราก็มีสนใจยังไงนะคะ ทักหากันได้ค่ะ ศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าแปดสี่เก้าหกสาม ค่ะ เอาละค่ะ เรามี warranty หลังการขายให้มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสามพัน นะคะ หมื่นสอง หมื่นสามพัน ก็ได้เป็น Camry ตัวธรรมดาไปนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวไฮบริดธรรมดาก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่น หมื่นสาม หมื่นสี่ ค่ะ แต่ถ้าเป็นพรีเมียมก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นห้าพัน รับรายได้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นะคะ สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะคะ ก็อ่า ออกรถคนเดียวได้ค่ะนะคะ ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลย เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ